สำบายดีพี่น้องสำบายดีเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนพี่น้องพบพ่อกับเฮา มื้อนี้ ลงอาเทือง ลงคลิปกับอยากบางๆพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้ออยากซักษานี่เพราะว่า แบบว่าเวียกยุ่งๆเนี่ยเนาะทางโรงเรียนก็อยากเวียกหลายแน่ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ กับ เฮากับ ลูกยากนางยากท้องปั้นดุแน่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆบ่เป็นหยังเนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปชม เบิ่ง พาน้องไก่ไปตัดผมก่อนพี่น้อง ลูกของเอื้อยก๊ก น้องของน้องก้องเนาะ ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง ห้านเก่าห้านเดิม บักตัวปวดมันนอนพี่น้องเอ้ย <laughs> ปวดมานอนสบายดีพี่น้องนะลูกฮะ
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้คือเจ้าไก่ต๊อกพี่น้องเอ้ย ตัวปวดนอนหลักเมื่อก่อนบ่ให้เมื่อนำดอก ฮักก็เลิกโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ฮักก็เลิก เลิกแล้วก็ออกมาหับน้องไก่เมื่อตัดผมอยู่บ้าน มึงดูผมยาวผู้ ลูกของเอื้อยก๊กผู้หาหน่อไม้เก่งๆอะไรพี่น้องเอ้ย ไปขอเงินน่ะมีเรียบบ่ฮะเมื่อกี้นี่ มีเรียบให้ค่าตัดผม อืมแม่เพิ่นไปดำนารับจ้างแดดแดดนี่พี่น้องเอ้ยวันสองร้อยอยู่บ้านน้อยปังผม ป้าพี่น้องติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ
เฮ็ดของบักคำน้อย
ยังก็หำ
เฮ็ดของบักคำน้อย
เห็นยังของบังคำหน่อย
เฮ็ดกะอันและ
เฮ้ยกันนะ อีเมเอางัวขึ้นมาคอกบอกไปไล่น้ำอีงัวนะอีเมก่อนไป ไปไล่งัวนะอีเมก่อนเจ้านายสาถา ไปไล่งัวนะมีเรียบขึ้นมาก่อน ป้าถูสองอันกะพี่น้องเอ้ยหางแดด แม่สิไล่ขึ้นมาก็ไล่ขึ้นมา หาร้านไปไล่ซอยนี่ ถ้าน้องไก่ไปไล่งัวก่อน กล้าเคี้ยวงามพี่น้องแต่ว่า บ่มีน้ำดำแดดกระแดด อย่าเผานี่ป้าหาปลาใส่เด้อพี่น้องเด้อลงคลิปซ่ากะขอโทษขออภัยหลายๆ อยู่เป็นกำลังใจให้เฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าเผาหนี้ป้าเฮาไปใส่ คิดฮอดแฟนๆทุกท่านคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิไปไล่ซอยผัดบ่ให้ไล่แม่บักฮามมันเคยตัดทรงได้แม่บักกะตอกนะ ตัดคือบักฮามเดียวบ่ ตัดคือบักเดียวบ่ ทรงกระโปรงแบบได้หามป้าป้าบ่ไล่ก็อย่าป้า เออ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  เมื่อเลยพี่น้องโอ้ยมันแดดนะบ้านเนี่ย พบพอกันอยู่ในตอนต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ลงคลิปให้กาโอ้ยคิดฮอดจะจ้อยพี่น้องเอ้ย คิดฮอดอะไรใดโอ้ยคือสิถาส้มไปแล้วว่ะ ปะ แดดเนาะฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วผู้ตัดผมนี่ก็เป็นศิษย์เก่า จบมาได้สามปีละสองปีสามปี แต่เพิ่นมีธุรกิจเอาทรงไหนหาม จื้ออยู่ภูมันเคยตัดทรงไหน
หัวโลน
ทรงหัวโลน เอาเอาเอาเป็นจอนบางเป็นหยัง ห่านเก่าห่านเดิมเอาเป็นจอนบางเนาะครับเนาะ หัวโลดแล้วมันสิบ่งาม แดดเนาะ
แปะ
คือหมอนั่นได้หมอนามาผัดไห เสื้อเดี่ยว เอาเป็นจอนบางให้หมอ ตัดผมแล้วยังสิได้มาส่งอีกแล้วนี่นะ ส่งบ้านน้อยปัง ไข่ดอกตัดตรงเดิมมันข้าวเดียวหนึ่ง หมอว่าส่งกระโปะหมอว่าแน่ได้ส่งกระโปะนะเห็ดคือวัยรุ่นเข้านะบ่ภูมิ เอาจอนบางนี่แล้วให้
อืม
เนาะทำเนาะ บ่ตัดเป็นทรงนักเลงหลายลูกมันยังน้อยอยู่ บ่ออกแววทางนั้นหลาย โอ้เมื่อนี่แม่สิบ่ลงสิบ่สามจอมขวัญผู้ใดหั่นน่ะ แม่นสิธรรมดาได้ มาเสริมหล่อมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนโสมก่อน ผมยาวๆนี่พ่อกับบ่พามาตัด
ตรงน้อง
ก้มลงครับ
มา
อืมจำสิหล่อบัดนี้ เศร้าบาทบ่ซ้ำนี่
สี่พันกีบ
สี่พันอืม เออทรงนี่แหละ หล่อๆโลด ถ้าเบิ่งมาตัดผมออกแล้วรุ่นนำกันพี่น้อง ยังบ่ได้ดำบ่หน้านะ
นะ ผมมีหันหน้า
ฝนก็บ่ตกยังว่าแดดก็แดดกระดอกกระเดี้ยอู้เป็นตาตายอีหลี เขียวแดดเขียวอัน แดดไปมาอยู่ หน้าแดดปีๆพี่น้องเอ้ย หมอนี่บ่ธรรมดาได้สามจอมขวัญ <laughs> พิเศษเลยว่ากระตอก อืม หมอบ่จักหมอว่าส่งโหลนไปเลยหมอว่า หมอบ่จักสิเอาทรงใด หมอเดียวขี้ดื้อหมอนอนหมอบ่ได้มานำมันคำใหญ่เลยสิกินขนมอยู่บ่ไก่ต๊อก หึ กินบ่ กินกะตัดผมแล้วจังเอา มันสิถึกผม อืม คักแล้ว ก่อนตัดผมกับหลังตัดผมมันยันต่างกันอยู่ แค่แน่อยู่ดอกวันนี้ อันวิสร้างผมจนแหย่หูจนปกหูกับบ่พาลูกพาเต้ามาตัด แม่ก็มาแต่ไปทำนารับจ้าง
อืม
รับจ้างก็เป็นตาตายได้มันแดดนั่นนี่
มีคนดำเหรอทางบ้านอาจารย์
อืมดำอยู่ ไอฮิปดำ
อืม
กับเขาเอาโพ ยังบ่หลายดอกในบ้านน่ะพูนบรรณบ่อพูน บรรณบ่อน่ะดำหลายอีหลีบรรณบ่อน่ะ อืม เสริมหล่อหล่อไปโลด เริ่มรอเขารอเขาแล้วเด้ โอ้ได้ตัดดีเนาะบ่เฮ็ดหน้าก็อย่าพูมเอ้ย ตัดผมเอาเงินนี่ ลูกค้ามาบ่ขาด
คนมากเห็นแล้ว <laughs> คนมากก็ออกหน้าเลย
ฮะ ฝนมาก็หนีวะ ตายแล้วแสดงว่าคันฝนตกแล้วสิบ่ได้มาหาเด้อซะ ฮู้แหละ ฮู้แล้วว่าฝนตกสร้างสิบ่อยู่ ว่าคือสิมืดๆ เบิ่ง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  โอ้ใกล้สิหล่อแล้วฮะเอ้ย
เออเยียงไปทางนี้บ่
เงียงมาลูกเงียงมาเออ
อ่า ตั้งกระสูงของคนมัน
<laughs>
ตัดเนี้ย
ต่างสูงกว่าคนเนาะ โอ้ย รอแหละรอแล้ว
มันอยู่หน้าป้างผมว่านี่
อืม
โอ้
หมอนี่อยู่ในห้อยปังหมอนี่ มึงมากับแม่มึงทำตัดช่วงใดหำมึงทำตัดช่วงใดมึงทำมากับแม่
โหลนั่นนะฮะ
มีแต่โหลนบ่ภูมิ
<laughs>
บ่ต้องตัดโหลนหรอกตัดทรงนี่แหละมันจังรอทรงสุภาพสุภาพนี่ นั่นรอแล้วรอแล้ว เอาแล้วจังกินขนม อะไรบางอย่างอะไรอีเลย อืม หอมอีหลีแป้งอันนี้ แป๊บเดียวสำเร็จ เสร็จสิ้น งามจะกินขนมยังหาม เบิ่งออกมาเบิ่งดูบัดนี้เบิ่ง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  มาเบิ่งดูฮะ ปาเถอะเบิ่งเบิ่งหมุนซ้ายหมุนขวา หมุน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 เบิ่งทางหลังนะเบิ่งฮะหัวยังผัดบิดบาดนี่โอ้ย <laughs> หันหน้ามา อุ้ย ขั้นแล้วฮะป้าป้าเอาขนมละเมื่อปะ ผู้สร้างกับบริ
อยู่บ่อน
อืม บริขาดพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเมื่อส่งน้องไก่ต่อ อยู่บ้านน้องห้อยปังพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เวลาบ่เพียงบ่พอก็ขอโทษขออภัยนำหลายพี่น้องเอ้ย หักแพงและคิดฮอด เอฟ ซี แล้วก็แฟนๆทุกท่านคือเก่าพี่น้อง เราเบิ่งเราส้มว่าคลิปหน้าเฮาสิมีหยังมาให้ชมกันพี่น้อง ไปแหละ บ๊ายบาย